อันนี้อ๋อลุกเร็วลุกเร็ว
เออ
นี่พอด
กับนั้นเอามีดมาเลย
ี
เอามีดกับจ้าม
กับนั่นกรุง เอา เรียกก็ปลาล้ำนะ
กับนั้นว่าอีกว่า
กับนั้น
ได้อัตรสว่า
ได้กับนั้น
กับนั้นล้ำ
เชียง
กับนั้นว่าเจียงตรงนี้ก่อน
เชียงนี่เดี๋ยวเชียงนี่
ต้นเอามีดกับ
กับนั้นเชียงไงดิ
ไอ้นั่นมา
เชียงดีเชียงดี
กับจ้ามเหมือนกันนะ
ครับ อันนี้ไล่สดผ่าน YouTube สยามเมืองยิ้มครับ นั่นแหละมันเลยมันรู้คนยังเละ
จ้ามจอจะไม่กัน
มันรู้คนเละไหม
ต้นป้าตั้งใต้นั่นเลย
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับตัวของเราของเขียวสยามครับ วันนี้อยู่กันที่ อำเภอบาบอนจังหวัดพัทลุงครับ ตำบลหนองตุง มาเยี่ยมพี่น้องชาวมันนี่ครับผม หรือว่าไล่ตามเรียกว่าพี่น้องหอปลาตาเกยแต่ว่าเขาเรียกว่าชาวมันนี่ครับ มันนี่
ปลาบึกกับไม่ใช่ปลาแล้ว
ไอปลาบึกล้ำครับผม
บึกแล้ว
บึกล้ำบึกล้ำ
ตอนนี้ปลาบึกกลายเป็นปลาล่ามเลยครับ
ปลาล้ำตอนนี้ได้ปลาล้ำเนี่ยตอนนี้
ระยันก็ได้ครับนะ
นี่กับนั้นกรุงเคียงเลยดิครับ นี่ครับ สวัสดีตังสิเปตานนะครับนะผมไม่ได้ไล่รถ นานไม่ได้ตันยันมันไปมั่ง
นี่ผม
คือเทปแต่ไม่เคยไล่รถเลยตั้ง YouTube เนี่ยนี่ไล่รถตั้ง YouTube ครับวันนี้ก็เป็น โอกาสเดือกรรมยำดีครับ กับนั้นเชียงเลยกับนั้นเชียงเลยนี่กับนั้นกรุงครับผมกับนั้นเชียงวะ
จัดการเลย
อัตโนมัติ
ทำไม่เป็น
วันนี้กินฝีมือกับนั้นกรุงครับผมกับนั้นไล่ระไหมครับ
ได้ครับไม่ครับ
เป็นกับนั้นไล่ระไหม
ผมนี่เป็นผู้ช่วยกับมันกูนะอย่างแล้วช่วยทุกเรื่องครับ
เจอตัวอย่างครับผมกับนั้นกรุงนี่คือไล่ระไหมหมัก แล้วก็ไม่มีวันแม่อายุครับผม ครับ
ไอ้มัดเลยตอนนี้มัดอายุเลย
<laughs> กับนั้นกรุงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันกรุงจากการเชียงเนียวล้ำครับ
เดี๋ยวเราช่องสยามเมืองยิ้มนะครับเข้าไปติดตามด้วยนะครับ
ไม่ต้อง
สวัสดีครับ
เอาเลยเต็มตีไปเลยป้ายาวไปเลย
เงี้ยว คุณนิตยาสวัสดีครับกับนั้นกับนั้น
สวัสดีทุกท่านครับสวัสดี FC จากสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมตอนนี้และเข้ามาติดตามชมตอนหลังครับ ครับนี่เสียงที่ท่านได้ยินนี่คือเสียงจากไลฟ์สด จากรายการสยามเมืองยิ้ม Siam Smile ครับท่านผู้ชม เลย ผ่าน YouTube นานแล้วไม่ได้ไม่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด ว้าว
อันนี้แบบเครื่องครับ
ครับ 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 อันนี้ไอ้ท่านผู้ชมชมสดๆชมปลอมเหมือนตัวโลกตัวประเทศ ครับ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับนะ สวัสดีทุกท่านครับนะสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
นี่ก็ไล่สดให้ท่านผู้ชมได้ชมปลอมๆครับ
ปลาหลาม
เดี๋ยวก็ไปชมเทไหม
ออกมาตรงนี้ก็ได้
ครับ
ทำตรงนี้ก็ได้กู
โอ้
ลองชิมเนี่ยอร่อยไหมอร่อย
ลองจิ้มเลยร้อยไหมร้อยนะ อยู่เป็นนี่ว่านะ
มาแล้วมาแล้ว
ครับ
เชื่อมันเป็นก็เชื่อ
โอ้ว้าว
เจ้าบ่บินเมีย
ก็
<laughs> สุดยอดครับ
จอนก็จอน
สวัสดีทุกท่านครับท่านผู้ชมสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่าน
นี่นะครับหน้าตา
ครับเนี่ยหน้าตาก็เรียกว่า ตอนนี้กลายเป็นปลาล้ำนะปลาล้ำนะจากปลาบึกกลายเป็นปลาล้ำครับขอบคุณมากกับน้ำกุ้ง เป็นเรื่องของชิมก่อน
เอาเลยกูจัดการก่อน
ครับครับเดี๋ยวทำการชิมอังกฤษ เดี๋ยวจะรับรองทางไหนแล้ว สวัสดีครับสวัสดี
ปลาบึกกลายเป็นปลาหลามเลยครับ
<laughs> ครับ จากปลาบึกกลายเป็นปลาล้ำนะครับท่านผู้ชม ชิมเลยว่ากำนั้น คุยมือ ปัดมือมั้ง ครับ ลงเลยลงนะครับผมลงปลามาไล่ลงวันนี้ครับผมใส่ลังมาเลยลงวันนั้นนะ <laughs> อย่าอ้อมมาก
ไม่กลัวเปียกน้ำเลย
หอมกับนั่นลุงสุดยอดเลย หอมมากเลย กับนั่นกุ้งอยู่ข้างหลังครับ กับนั่นกุ้งไม่จิ้มมิดมากับท่านผู้ชมมาชมปลอมมาชมอะไรกับจิ้มปลอมๆกันครับ โอ้
รสชาติ
ร้อย
มัน
ครับ
ชอบใส่บอกตีเล็ก
แบบเด็กเลยเนี่ย
มัน
อันนี้สุดโบราณ
อันนี้จะรู้ได้
โอ้สุดยอดเลยมันมีความหอมแล้วก็แต่มันไปถึงกันนึบนับ โอ้ร้อยไปเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมก็ระกำแล้วกันนะ
เอาเลยครับผม
ระกำเลย
มันเลยก็ใช้ตีเล็ก
โอ้ทุกนี้ผมต้องป้าไป ลองเรียนแบบเลย
มันชุดนั้นเลยก็กินตีเล็ก
ไปเด็กนะ
มัน
อ๋อ
จะต้องใช้เกลือไม่ต้องใช้เกลือ
ไม่ต้องใช้ได้มาก
แต่ชุดนี้เรานี่ชุดนี้เราใช้เครื่องใช่ไหมเจ๊
อันนี้
อันนี้ได้เหลืองได้เหลือง
อันนี้ชุดเรา อันนี้ชุดกำนันกรุงนะครับ
ได้เหลืองครับ
อันนี้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนะที่เข้ามาติดตามชมตอนนี้และเข้ามาติดตามชมตอนหลังมีผมเล่นกับกลองนี่กันเล่นกับกลองนู่นกันถึงเล่นกับ
ครับตอนนี้
TikTok ของ โรงเรียนผู้บรรทัดกันกับ TikTok
อันนี้ชุบแล้ว
ตอนนี้ก็มิดไลฟ์ครับ
ในรถครับผม
ครับ อ้ำ
ไม่ใช่นานแล้วไม่นาน
โอ้
อ๋อไม่ใช่ยากนั่นไม่ ใช้เวลาไม่นาน
ได้ไม่ไป
ไม่อยากร้อนนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะท่านผู้ชม
ร้อนไหมครับ
น้องเบากับน้องเบาพี่นึกครับ
โอ้ทุกยอดครับ
อันนี้เดี๋ยว
ฮะเอาไปเดี๋ยวลง จิ้มมั่งจิ้มมั่ง
การกิน
เดี๋ยวก็อยากกลับลองกันไปเดี๋ยวลงจิ้มมิด
เขา
ครับ
เราได้กัน
ผมจะทำการจิ้ม
ครับ ไปเดี๋ยวลงทำงานจิ้มมิด
ผมจะทำการจิ้มร้อนมากกู
ครับ นี่พอดีข้าวกับบรรยากาศน่าค้นเบื่อ ปีนรงส่งไกครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ
เป็นพ่อโรงเรียนผู้บรรทัดครับ
ผมจะทำการจิ้มนะครับ
นี่เลยก็ได้ท่านผู้ชมในชมเหมือนตัวโลกตัวประเทศครับ สุดยอดมากๆ
Perfect เลยครับ
เปิดแว็กเปิดแว็กไหมเลย
Perfect ครับ
อย่าทุกอย่างเลย กำนั้น
ร้อยครับ
ไม่จิ้มมิดอ่ะ
ต่อไปนี่ครับที่ครับ
อ๋อบ้านเลยครับ
ต่อไปนี่ที่ครับหลักไม้ครับ
น้ำเต้ามันเปลยครับผม น้ำเต้ามันเปลยน้ำเต้ามันเปลย
น้ำหลักใหม่
ครับ น้ำรักใหม่
Perfect ครับผม
ครับ
ร้อยกับเปื่อน
กำนันกรุงรักกำไหม ลองเรียกรักกำดิ
งอน
ไม่โดนเลี้ยว
น้ำจิ้มเลยนะครับ
ตำกล้วย นี่ไอ้กำนั้นชิมแล้วกิดกับ ยวนทิพตับกับ
ก็ตูดปี กินนิดด้วยนะ
พันมาไอ้ยาทุดยอดทุดยอดทุดยอด
ปี
โอเคเดี๋ยวป้าไปทำการจิ้มนะกิดครับ ครับนี่ป้าทำชมไปชมแต่ว่าบรรยากาศข้างนอกกิดครับ นี่คือ พี่น้องชาวบ้านนี้ครับ อยู่บนทิพตับครับทิพตับหรือทิพหลังครับนะ1 2 3 4 5 6
อันนี้ไม่ใช่เกินมา
7 8 9ครับผมหลังนี้หลังที่10ครับ นี่ครับ นี่ก็อยู่กัน39คนใช่ไหมพี่39คนครับ ครับนี่คือบรรยากาศท่านผู้ชม ครับ ครับ เนื้อตาลวังโนเด็กๆเดี๋ยว เก็บอินเสิร์ตนี่ตั้งอะไร ครับ เดี๋ยวป้าท่านผู้ชม มาชมพี่น้องชาวมันนี้ครับ ครับเนี่ยครับเป็นวิธี ของชาวป่าครับผม ติดเรื่องเรืออยู่ใน ส่วนนี้ครับ39ตัน นะครับพามาดู5นะครับ นี่ก็ทำเมนูครับเมนูที่ว่า ปลาครับที่ก็แบ่งปันกันเมื่อกี้ครับผมนี่ครับ สัญญาณไม่รับจัดมาครับท่านผู้ชม ครับ
อ๋อ
<laughs> นี่ครับ นี่ว่างนี้ตับตำเรือ ตำละไม้เมนูตำละไม้ ตำละไม้ลูก <laughs> นะครับ โอเคครับ กูเม็ดก็อนุญาต บิดการ เลยรถ ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวไปพบกับทิป จริงกับท่านผู้ชม ก็อาจจะเป็นน่าจะเป็นแบบ แบบเรียวครับผมแบบเรียวไม่ได้ตัดต่อได้มากแต่เดี๋ยวเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ครับ โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ เบียร์ปิดได้ดิ ปิดได้ที โอเค โอเค
เปิ้ลทางนี้มา
Beli bukan pakai kapal aja eh.
เปิ้ล เปิ้ลทางนี้มา
Hah? Ikan.
เปิ้ลมานั่งบัวนี้มา